นี่ไอ้ฟง แกทำอะไรฉันแกจูบฉันตอนฉันหลับเหรอฮะ
เปล่าแล้วเว้ย
เปล่าอะไร
เฮ้ยเฮ้ยคอนเทนต์
ยังจะมาเปล่าอีกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเกิดอะไรวะอะไรกันวะอะไรกันวะ
ไอ้ฟงอะดิมันแอบจูบฉันตอนฉันหลับ
ทำไม จริงไหมเนี่ย
เออ ไอ้
ไอ้ ไอ้ฟอง แกจะแอบจูบเพื่อนฉันเหรอฮะทำไมแกเป็นคนอย่างนี้ทำงี้ได้ไงวะฮะก่อนแกจะจูบมันอ่ะขออนุญาตมันก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
เอานี่ นี่แกไปจูบเขาทั่วโรงเรียนเลยปะเนี่ยฮะ ฮะฉันถาม
เฮ้ย
เว้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกนายคิดกันนะเว้ยใจเย็นก่อน
แกไม่ต้องมาพูดไอ้โฟงเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่ว่าแกแอบจูบฉันตอนฉันหลับแกยอมรับมาดิว่าแกแอบจูบฉัน
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย
หืมยังมีหน้าไม่ตั้งใจเหรอ
เฮ้ยไอ้ฟองนี่แกจะไปเป็นเก้งกวางที่ไหนแกก็ไปเลยไปเป็นคนเดียวด้วย แต่ฉันขออะไรอยู่อย่างนึงนะ ให้เพื่อนฉันเลือกก่อนว่าจะเป็นเก้งหรือกวางดีแกจะเป็นอะไร
ไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ปักเป้า ฉันชอบผู้หญิงแกก็รู้อยู่แล้วนี่หว่าว่าฉันชอบผู้หญิง
เออฉันไม่รู้
ไอ้ฟง นี่ ฉันมีแฟนแล้วชื่อดีจังจำใส่หัวสมองแกไว้ด้วยนะ จะไปไหนก็ไปไปใส่หัวไป ไปดิ
ขอบใจนะภูผาที่มาช่วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องเล็ก
ไม่หรอกถ้าภูผาไม่มาช่วยอ่ะอนาแย่แน่เลยอ่ะ ยิ่งต้องส่งพรุ่งนี้แล้วด้วยอ่ะ
ทัน
อ่าฮัมคุณภูผาครับผม เอาเวลาจีบสาวเนี่ยกินข้าวดีกว่าไหมครับ จะหมดเวลาพักแล้ว
อ้าวอนากินข้าวเถอะปะ
อุ้ยแต่ว่า ยังไม่เสร็จเลยนะภูผา งั้นภูผากับป่าไผ่ไปกินก่อนเลยเดี๋ยวนาทำต่อนะ
อ่างั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเดี๋ยวฉันมาช่วย นะ
อืม
โอเค ไปก่อน ไป เจอกันนะนะ
ดีจังดีจังจ๋าดีจังแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน รองานเป็นงานก่อนมาก่อนมีเรื่อง
อะไรของแกเนี่ย
วันนี้มีเรื่องใหญ่เธอรู้ยัง
เกิดมาซะขนาดเนี้ยรีบเมามันรีบเมามันนะ
เรื่องมันก็มีอยู่แว่อยู่ว่า ขอบคุณมาก เรื่องมันมีอยู่ว่าไอ้คอนเน็กเนี่ย มันไม่ได้ชอบเธอแล้วนะดีจัง
จริงเหรอ
จริงครับ
สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แต่ วันก่อนนี้คอนเน็กชวนฉันกินไอติมอยู่เลยนะ
เฮ้ยโหยนี่มันวันก่อนนะดีจังนี่แต่วันเนี้ยมันคงไปกินไอติมกับแฟนใหม่มันแล้วล่ะนี่แล้วคนนี้นะทั้งสูงกว่าขาวกว่าแล้วก็ดูดีด้วยแหละไม่ตรงแบบเธอหรอก
โอ๊ยนี่พอเลยโช ฉันอยากรู้แล้วแหละว่าแฟนใหม่ของคอนเน็กเนี่ยนะคือใคร
ปักเป้าปักเป้า
โอ้ my god ปอง ปอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือว่าดีจังมีเรื่องจะถามอ่ะ
ถามอะไรเหรอ
เออ คือว่าปง ปงชอบคอนเน็กใช่ไหม ชอบใช่ปะ เฮ้ยตอบดิชอบปะเนี่ยชอบไหม ไอ้ปากเปล่าเขาบอกว่าเปล่า
เปล่าอะไรไอ้ฟงพูดดีๆนะอย่ามาโกหก ที่เมื่อเช้านี้ที่แกจูบปากไอ้คอนเน็กมันหมายความว่ายังไงฮะ
เออนี่ จูบเขาแล้วบอกว่าไม่ชอบเนี่ยหมายความว่ายังไง ลูกผู้ชายเปล่าฮะ
ลูกผู้เอ้ย ไอ้โชแกพูดผิดแล้ว แกก็น่าจะรู้ว่าไอ้ฟงมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย มันเป็น แม่
หรือหรือว่าเคสนะ
เฮ้ยเป็นเมะนี่ เฮ้ยจะเมะหรือจะเคะปลายทางมันก็เหมือนกันแหละ
ฉันไม่ได้ชอบคอนเน็ก แต่ฉันรักคอนเน็ก พอใจยัง
เดี๋ยว
โอ้ยปากบอกว่าไม่ชอบแต่รักเลยเหรอ
อืมอุ้ยตายแล้วนี่แกพูดเองไอ้ฟงหวินตายแล้วทุกคนก็ได้ยินกันหมดเลยไม่มีใครบังคับเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเก๋ก้าวร้าว
รุนแรงอ่ะ
เป็นคนอย่างนี้อ่ะ นี่ทุกคนอย่าไปบอกใครคนนะว่ามันรักคอนเน็กอ่ะฉันไม่อยากให้มีใครต้องไปล้อมันฉันสงสารเพื่อนไม่ได้หรอกอุ้ย
นะ
น่า
นี่ก็เย็นแล้วนะทำไมยังไม่กลับบ้านอีกอะ พอดี อนารอภูผาอยู่อะ เห็นภูผาบอกว่าจะมาช่วยทำบอร์ดแต่ว่า คงลืมไปแล้วมั้ง
ถูกฉันว่ามันลืมไปแล้วล่ะเพราะว่าเลิกเรียนปุ๊บมันก็เดินไปร้านกาแฟน้ำขิงเลยอะ
เอ้า ยังไงของภูผาเนี่ย บอกกับอาณาว่าจะมาช่วยทำงานแต่ว่าไปอยู่กับน้ำขิงเนี่ยนะ
อนาว่า ภูผาเขาคงจะมีธุระสำคัญอะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว อนาทำคนเดียวก็ได้
โอ๊ยไม่ได้มาสัญญามั่วๆแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นเขารอแบบนี้เนี่ยนะไม่ได้อะเรื่องนี้ต้องไปคุยกันให้รู้เรื่องเลย